สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาร่วมภารกิจสุดลุ้นกับการแกะทุเรียนลูกยักษ์ ทุเรียนพี่โบ้ค่ะ พี่โบ้ของเราหนักถึง 5.2 กิโลกรัม แต่ราคาเบาๆ แค่กิโลละ 59 บาท จ่ายเงินไปเพียง 306 บาทเท่านั้นคุ้มสุดๆ ใช่ไหมล่ะคะ ตอนที่ซื้อมายังไม่สุกดี เราเลยจับพี่โบไปบ่มไว้หลายวัน จนวันนี้กลิ่นหอมโชยมาแต่ไกล หอมจนอดใจไม่ไหว ต้องรีบแกะเลยค่ะ แต่พอหยิบมาดูใกล้ๆ ก็ต้องสะดุ้ง เพราะเปลือกเริ่มเน่าแล้ว เกือบไม่ได้กินกันเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากพูแรก ขอบอกเลยว่าใหญ่มาก เนื้อแน่นนุ่ม ละมุน สีเหลืองทองอร่าม เรียกได้ว่าแค่เห็นก็ใจละลายแล้ว ถัดมาเป็นพูลีบ เราคิดว่าไม่มีเนื้อแน่นอน แต่เราก็ลองแกะดูแบบไม่คาดหวัง แต่ปรากฏว่ามีจริงๆค่ะ เนื้อน้อยเท่าเม็ดกระดุมเลยทีเดียว พูที่สองเป็นพูที่เล็กสุด เนื้อสีเหลืองน่ากินมากค่ะ พูที่ 3 ก็ใหญ่เหมือนกัน เนื้อสีเหลืองน่ากินไม่แพ้กันค่ะ รวมแล้ววันนี้เราได้ เนื้อทุเรียนเต็มๆถึง 2 กิโลกรัม หอม หวาน เนื้อสวย ฟินสุดๆ แบบนี้บอกเลยว่าแค่ 306 บาทถือว่าคุ้มเกินคุ้ม เพื่อนๆ เคยมีประสบการณ์แกะทุเรียนแบบนี้ไหมคะ ประสบการณ์แบบปัง หรือแอบพังบ้างก็ไม่เป็นไร มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามไว้ด้วยนะคะ เผื่อรอบหน้าเราจะได้เจอกับทุเรียนพี่โบ้2อีกสักลูก